สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำโดนัทกับคัพเค้กนะคะ จากแป้งสำเร็จรูป UFM นะคะ นี่ หน้าถุงเป็นแบบนี้นะคะ วันนี้เราก็เตรียมอุปกรณ์ไว้พร้อมแล้วนะคะ มีผงฟู มีนมสดนะคะ กลิ่นวานิลา เพื่อให้หอมนิดนึงนะ แล้วก็มีเนยสดที่ละลายแล้วนะคะ น้ำตาลทราย ไข่ไก่นะคะ แล้วก็ลูกเกดกับผลไม้อบแห้งนะคะ ไว้ตกแต่งนะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันนะคะ ตอนแรกนะคะ เราก็ตอกไข่ใส่ไปใน โถผสมเรานะคะ 5 ฟองนะคะ 1 2 3 4 5 5 ฟองครบแล้วนะคะ แล้วก็ตักน้ำตาลทรายใส่ลงไป 1 ช้อนนะคะ กะๆเอาก็ได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาเครื่องตีของเรามาเลยนะคะ อันนี้เราทำเยอะนะคะ ก็เลยใส่ใน กะละมังเลยนะ ตีไข่กับน้ำตาลให้ขึ้นฟูนะคะ นี่นะคะ เราก็ตีไข่จนขึ้นฟูแบบนี้แล้วนะคะ เห็นไหม ฟูประมาณนี้เลยนะคะ นี่ เราก็จัดการใส่ นมลงไป สลับกับแป้งนะคะ นมแป้งนมแป้งเนย แล้วก็สลับกันเข้าไปนะคะ ผงฟู1ช้อนชานะคะ แล้วก็มาตีกัน ไปนมกล่องที่3นะคะ นะคะเราก็เติมกลิ่นวานิลาลงไป2ฝานะคะ กะเอาก็ได้ค่ะ โอเคประมาณ2ฝาแล้วนะ แล้วก็ใส่ตัวเจ้าเนยละลายของเรานะคะ นี่เดี๋ยวเราจะมาพักแป้งไว้นะคะ 2-3 ชั่วโมงนะคะ ใครอยากได้ปริมาณเยอะๆก็พักนานๆนะ ใครมีเวลาก็พักไปเลยค่ะ นะคะหลังจากเราพักแป้งไว้แล้ว2ชั่วโมงนะคะเราลองมาหยอดใส่ พิมพ์โดนัทนะคะอันนี้เป็นพิมพ์โดนัทนะคะนี่ เปิดมาก็จะเป็นรูปแบบนี้เป็นรูปหัวใจโดนัทนะคะอันนี้เป็นเครื่องคัพเค้กนะคะ เปิดมาก็จะหน้าตาแบบนี้นะ2อย่างเลยเดี๋ยวเราลองมาทำเป็นตัวนี้ก่อนนะคะเป็นตัวโดนัทเค้กก่อนนะ บีบลงไปเลย เรามาเปิดดูตัวโดนัทกันนะคะว่าหน้าตาจะเป็นแบบไหนนะ นี่ต้องมีไม้แหลมด้วยนะคะไว้คอยจิ้มดูนะ ทีนี้นะคะ เราลองมาบีบให้มันเยอะกว่าเดิมนะ ให้มันแบบว่า เนี่ยอ้วนแบบให้มันพูนๆแบบนี้เลยอะ ไปปิดก่อนนะ ชุบ เดี๋ยวมาดูกัน